เหมือนฟ้าบันดาล
ไอ้อันนี้
พากันเมารถมา ส่ง
โอ้ย
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้า
หน้าวง
วง
เออ
ดีใจ พอยืนงง พอหัวหน้าวงและเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่
อ่า
ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำได้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำเพื่อดี เอฟ ซี นำเขา
เดี๋ยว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  ทุกคนมองเห็นว่าเป็นเรื่องแบบปกติเนาะแต่ผมผมว่ามัน นี่คือสิ่งที่ อุ๋งอิ๋งทำให้เรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้เด็ก เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องทำอะไรที่มันเป็นแบบอย่างที่ดี เด็กๆเขาก็จะนึกออกใช่ไหมฮะมีต้นแบบที่ดีเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ควรจะส่งเสริมดีมากเลย จะร้องไห้เดียว <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าเขามาดูน้องยังมาเป็น เอฟ ซี คำว่า เอฟ ซี อ่ะ แต่ไม่คิดว่าแบบจะร้องกันได้แบบขนาดนี้ ใช่ไหมครับ โอ้ยครับ โอ้ยมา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 เป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นต้นเสียงให้หน่อย ตอนนี้อยากฟัง อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเพลงอะไรลูก เพลงอะไรดี
เพลงใหม่ได้ไหม
อยากฟังเพลงอะไรลูกเพลงใหม่ได้ไหมลูกเพลงใหม่น้องเดี๋ยวน้องร้องไม่ได้แน่เลยมีนางฟ้าหน้าฮ้านนะฮะ ได้ไหมอ่ะมาใครใครอยากเป็นแดนเซอร์ อ่ามาอันนี้อันนี้นี่จากเขาอันนี้เป็นพี่อุ๋งอิงอ่าใครอยากเป็นแดนเซอร์มา มาเร็ว แล้วใครอยากร้องด้วยมาเร็วร้องด้วยกันเร็วเฮ้ยไม่หนีสิเราไม่หนีลุงก็อยู่มาเร็วเดี๋ยวลุงเต้นด้วยอ่ะร้อง one two three
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นหน้าหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มักดอกอาหารไทยคือพุ่นมันไงคือไรสไตล์ของนางฟ้านั้นจีบได้ไม่ผิดฟรีเลยค่ะสิเดอจ้าโปรไฟล์นางฟ้าได้หมดแล้วทำการมีโปรโมชั่นแค่ตอนเที่ยวนานบัดเด็กลากเมื่อบาน
ใครวะ ใคร ใครบอกอยากเป็นแดนเซอร์ เต้นกับลุงเลย
ให้จึงตื่นเจ้าของ
นี่
ข้าวดองดองย้ำอยู่หน้าเวทีขอเถือกไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องสมชายานางฟ้าหน้าฮานมีเขาเรียกขานกันมาขยับเข้ามา
เดี๋ยวกูเต้นเสือแล้วค่ะ
นางฟ้าสิพา ยา
อู้
เอาหานี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว
ด
ยาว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 กระดว่ายาวยาวพวกผู้เบ้าหน้าหันหน้าหันละมามวนน้ำกันสร้างสีสันในงานในงานต่อยกันวันนี้นะเวทียังหานางฟ้าสิมาเซินเด้อละน้องพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ
ยาวยาวยาว ยาว ตึ้ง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 โอ้โเนี่ยหผมว่า
เฮียหน่อยเฮียหน่อยหนึ่งตึงนะ
มัน มันมันมัน ถ้าให้ถ้าถ้าพูดในมุมของผู้ใหญ่คนหนึ่งนะผมว่ามันสำคัญมากเลยนะ กับการที่เอ่อคนคนหนึ่งที่จะเป็นแรงบันดาลใจและทำให้เด็กๆแบบอยากจะเท่นะเป็นไอดอลอ่ะ อันเนี้ยคำตอบเลยฮะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นโค้ชในรายการไอดอลได้ไหมเนี่ยฮะคำตอบง่ายมากเลยจริงไหม
หลายคนหลายคนอาจจะถาม
ใช่
ทำไมอุ๋งอิ๋ง ถึงได้เป็น
ถึงยังเด็กแล้วได้เป็นใช่ไห่มฮะนี่แหละครับเพราะเราอยากส่งต่อให้เยาวชนแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยมารอดูน้องที่แรกก็นึกว่าแบบมากันตามพ่อแม่พูดตามตามปากอะไรเงี้ยพอให้ร้องเพลงร้องได้หมดเลยอ่ะซึ่งเราเองตามทุกวันเรายังร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ใช เป็น เป็นแบบอย่างที่ดี
สุดยอดสุดยอดเก่งมากทุกคนตบมือตัวเองหน่อยแล้วเย
เฮียหน่อย and the gang นะครับ
้
หน้าเวทีบ้านแดงนะครับ
สุดยอด นะมีมีสายกันทุกคนเลยใช่ไหม
วิสา
แต่ไม่อยู่ใช่ไหม เขาจะไปอยู่หน้าลำโพงถูกไหม อยากเล่นปาโป่ง
เดี๋ยวเฮียหน่อยย่อมเมื่อเลย
เดี๋ยวคืนนี้ลุงลงไปเต้นด้วยนะโอเคไหมเราจะไปเด้งหน้าเวทีใช่ไหมไหนใครมีท่าประจำบ้างขอหนึ่งท่า
อ้าวตืด
ยาวยาวยาว
ตืด
ไม่มีใครสู้เลย เดี๋ยวดูนะฮะคืนนี้รับรองได้เลย ข้างลำโพงซ้ายขวาไล่จับได้เลยฮะทุกคนเนี่ยไปเด้งไปเด้งหน้าเวทีกันแน่นอนไปครับวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวลุงไปกินข้าวแล้วขอบคุณครับเด็ก
อ๋อลุงลุงจะไปกินข้าวยังไม่ถึงนาทีเลย
เดี๋ยวพี่อุ๋งอิ๋งออกหน้าเวทีเราไปเจอกันนะ
แต่ตอน ตอนตอนที่อุ๋งอิ๋งออกมา check sound เอา the gang ไปร้องเพลง
อ๋อเออ
ยืนเป็นกลุ่มเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ
ดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามพ่อโจก่อนว่าเวทีพ่อโจ
หน้าหน้ากัน เราอยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่อ่ะ
เออเรายืนร้องให้พี่อุ๋งอิ๋งฟัง
เดี๋ยวตอนที่ พี่อุ๋งอิ๋งมา check sound ใช่ไหมเราไปร้องเพลงนี้กันนะโอเคไหม
นัดกันนะนัดกันนะ
เดี๋ยวเราไปขอไปยืนแล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งขอนางฟ้าเอ๊ะขอเพลงเอาเพลงอะไรลูก นางฟ้าหน้าห้านกับหอบฝันมาหลังห้านโอเคไหม
กิจกรรม เออไปร้องให้พี่อุ๋งอิ๋งลองนะลูกไปไปทั้งหมดเลยนะ
อ่า แล้วเราก็ไปยืนร้องด้วยกันโอเคไหม โอเค ถ้าเกิดเพลงนี้ขึ้นปุ๊บเจอกันหน้าเวทีนะ โอเคไหมโอเคไปครับไปเฝ้าศาสตร์ตัวเองกันแล้ว
เฮีย เฮียครับ
ครับ
เด็กคนนี้ยังไม่ได้ปาโป่งเลยครับ เด็กคนนี้ไม่ได้ปาโป่งเลย
คุณคุณคุณเป็น เอฟ ซี หรือเปล่าฮะ
เนี่ยเด็กคนนี้ไม่ปา
คุณเป็น เอฟ ซี ใครครับ
เอ็มซีเขียนหน่อยครับ
ไอ้นะฮะ
เอ็มซีเขียนหน่อยครับ
โอ้โหอยากกินอะไรครับไปเร็วเลยเลี้ยง กินอะไรครับ
เอ่ออยากกินขนมหวานนะ
ไปเลยครับจัดเลยฮะ
ดีนะที่มาที่หลังถ้ามาพร้อมกับแก๊งเมื่อกี้หนี
อยู่เป็นน่ะเอออยู่เป็นน่ะ
ดี
เอาเลยครับ
ดีนะที่มา
อ้าวฮันนี่ครับ ไข่นกกระทาก็มีนะ เออ
อยู่โรงเรียนไหนครับลูก
เอฟซีเบียร์หน่อย
หนูอยู่โรงเรียนไหนครับลูก
ครับ
หนูหนูอยู่โรงเรียนบ้านแดงครับ
โอ้ยปอไหนครับลูก
เหรอครับหนูหนูมาดูหนูมาดูวงนี้หนูดูใครคะ
หนูมาดูมาดูเอ่อเขียนหน่อยครับ ได้ยินว่าเขียนเขียนหน่อยใส่ใส่ใส่ชุดเพชรครับ
อยู่โคตรเป็นเลย
ขอบขอบคุณครับ
อยู่โคตรเป็นเลย ไม่ได้อยู่เป็นธรรมดา
อยู่อยู่เป็นมาก
เอ้ย
อยู่เป็นมา
เป็นขี้เกียจหน่อยครับเต้นครับ ผมผมชอบดูหมอลำไอดอลครับ
อันนี้ให้อันนี้ให้อันนี้ให้
เพราะว่าขี่กับปีครับ
พอสี่แปดปี
ถึงว่า
ว่าผู้ช่วยครับ
จริงมาเนี่ย
แน่หน่อยได้มุกอีกเยอะเลย
พอสี่แปดปีแล้วกูก็ไม่เบื่อหนูอะลูก
ไม่เบื่อครับ อยู่อยู่จนได้เกินแต่ค้านักเรียนครับ
พอเบื่อจะกินอะไร
แม่หน่อยได้มุกอีกเยอะเลยตายแม่หน่อยอยากกินข้าวแล้ว
ป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวต้มยาวเดี๋ยวเราไปกินข้าวจี่นะครับเพราะว่านัดแม่ไว้เราไปย่างข้าวจี่กันจ่ายตังค์นะ เดี๋ยวลุงเดี๋ยวเย็นแต่ฮะ ป่ะ
โอเค คลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับอ้าวนักเรียนดูถอดหมวกก็เหรอ
ไปย่างก็กี่เนี่ย
ครับ
เห็นไหมหมาปุ๊บได้กินเลย
เอ้า โรงเรียนนี้เขาให้โกนหัวด้วยเหรอ
คนคนไหนครับ
โอ้ยไม่ไหวอยากกินข้าวอ่ะ นัดบอสไปกินอยู่เนี่ยเขาจะเอาไก่มา ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้นะนี่คือความน่ารักหน้าห้านของเด็กๆและเฮียหน่อยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะร้องเพลงได้เพราะมากนะครับเพลงขอบฝันมาหลังห้านประสานเสียงครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ หนึ่งร้อยเก้า บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบ บาทครับสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้า บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ